แบบประกันซัมซุงบำนาญแบบสั้นนะคะซัมซุงบำนาญ หกสิบ เอ แปดสิบห้าทับห้า และซัมซุงบำนาญ หกสิบห้า เอ เก้าสิบทับห้า แผนนี้เหมาะกับท่านที่กำลังมองหาการเก็บออมเงินเพื่อชีวิตหลังเกษียณแบบสั้นๆค่ะ แต่มีความคุ้มครองที่ยาวนาน เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกันนะคะ ในแผนตัวนี้ค่ะ จุดเด่นอย่างแรกเลยคือเป็นการเก็บเงินสั้นๆ เพียงแค่ ห้า ปีค่ะ เหมาะกับท่านที่กำลังมองหาการเก็บเงินในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ต้องการมีภาระเก็บออมระยะยาว แต่สามารถสร้างความคุ้มครองถึงเป้าหมายที่ต้องการได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของแผนตัวนี้นะคะ ยังเป็นการรับเงินบำนาญในรูปแบบที่เราเรียกว่าจะรับจนถึงอายุ แปดสิบห้า หรือ เก้าสิบ แล้วแต่แผนที่ทุกท่านวางไว้ได้เลยค่ะนะคะ ซึ่งการรับเงินบำนาญตัวนี้นะคะ จะเป็นการรับแบบรายปีค่ะ และรับเท่าๆกันทุกปี ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าการันตีได้เลยว่าท่านจะมีเงินใช้ตามที่ต้องการแน่ๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ แผนตัวนี้แม้จะเน้นในเรื่องของการที่เราจะวางแผนให้กับตัวเองในชีวิตหลังเกษียณเพื่อมีเงินใช้ที่แน่นอนนะคะ แต่ก็ยังมีความคุ้มครองชีวิตติดไว้ให้ค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อเราวางแผนได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถได้สิทธิทางด้านภาษีเข้ามาเป็นผลพลอยได้ในการลดหย่อนภาษีทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีลงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแผนตัวนี้กันนะคะ ต้องบอกว่าตัวซัมซุงบำนาญแบบสั้น เรามีให้เลือกด้วยกันสองแบบค่ะ สังเกตว่าโครงสร้างหน้าตาเนี่ยเขาจะเหมือนหรือว่าคล้ายกันเลยนะคะ แต่วันนี้จะขออนุญาตค่ะ ยกตัวอย่างแผนยอดนิยมนะคะ ที่ทุกคนมักจะใช้ในส่วนของแผนตัวนี้กันนะคะ และหลายคนก็มักจะเลือกที่จะเกษียณในช่วงเวลานี้นะคะ กับแผนตัวนี้ค่ะ ซัมซุงบำนาญ หกสิบ เอ แปดสิบห้าทับห้า ซึ่งแผนตัวนี้ค่ะ เป็นการเริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ แปดสิบห้า และเก็บเงินสั้นๆเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นค่ะ จากตัวอย่างด้านหน้านี้นะคะ เรายกตัวอย่างให้เห็นเลยค่ะว่าคุณผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ ต้องการที่จะใช้เงินตอนอายุ หกสิบ และอยากใช้เงินนะคะ ต่อปีที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ เพราะว่าแผนตัวนี้จะเป็นการรับเงินแบบรายปีเนาะ ดังนั้นค่ะ เขาจะทำจำนวนเงินเอาประกันหรือทุนประกันที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ เพราะแผนตัวนี้เราจ่ายผลประโยชน์ให้ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกัน ถ้าต้องการใช้ปีละแสนสองนะคะ ก็ต้องทำทุนประกันที่ หนึ่ง ล้าน ลองมาดูเงินที่เขาเก็บกันต่อปีค่ะ สำหรับแผนตัวนี้เก็บเงินเพียงแค่ ห้า ปีนะคะ โดยจะเก็บเงินอยู่ที่เพียงปีละ สองแสนสองหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วเก็บแบบนี้ค่ะ เพียงแค่ ห้า ปี แต่จะมีเงินใช้ยาวๆไปอีก ยี่สิบหก ปี ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียว เรามาดูหน้าตาความคุ้มครองกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวนี้จะคุ้มครองตั้งแต่เริ่มทำค่ะ จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ แล้วก็แผนตัวนี้ค่ะ เป็นการเก็บเงินสั้นๆเพียงแค่ ห้า ปี ช่วง ห้า ปีที่เก็บเงินแบบนี้นะคะ นำไปใช้สิทธิทางด้านภาษีได้ แล้วก็การันตีแล้วค่ะว่าชีวิตหลังเกษียณของท่านจะมีเงินใช้ตามที่ต้องการทุกปีเท่าๆกันแน่นอน โดยจะเริ่มรับเงินบำนาญนะคะ ตั้งแต่เริ่มรอบปีกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันอายุครบ หกสิบ ปี และรับยาวๆไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า เลยทีเดียวค่ะ มั่นใจแล้วนะคะว่าหลังเกษียณจะมีเงินใช้แน่ๆ แต่แผนตัวนี้ก็ยังมีความคุ้มครองชีวิตให้ค่ะ หากผู้เอาประกันเกิดเสียชีวิตก่อนเริ่มรับเงินบำนาญ พื้นฐานมีความคุ้มครองให้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกันนะคะ แต่ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปค่ะ จะมีความคุ้มครองเพิ่มขึ้นให้ทุกปีเลย ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเอาประกัน โดยจะเห็นว่าสูงสุดที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเงินเอาประกัน หนึ่ง ล้านสูงสุดก็จะอยู่ที่ สอง ล้านบาทแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าในกรณีที่ผู้เอาประกันค่ะ เกิดเสียชีวิตระหว่างเริ่มรับเงินบำนาญ เรามีการันตีเงินบำนาญ สิบห้า ปีให้ค่ะ คำว่าการันตีเงินบำนาญ สิบห้า ปีนี้นะคะ หมายความว่าหากผู้เอาประกันเกิดเสียชีวิตในช่วงการันตี บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์เท่ากับมูลค่าปัจจุบันของเงินบำนาญที่ยังได้รับไม่ครบ สิบห้า ปี ขอขยายความคำว่ามูลค่าปัจจุบันสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับมูลค่าปัจจุบันนั้น เราสามารถไปดูในตารางมูลค่ากรมธรรม์ได้ค่ะ และมูลค่าปัจจุบันจะอยู่ช่องสุดท้ายค่ะ ของมูลค่ากรมธรรม์เลยเห็นไหมคะ จะมีคำว่ามูลค่าปัจจุบันอยู่นะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น ถ้าผู้เอาประกันนะคะ เกิดเสียชีวิตค่ะ สิ้นปีกรมธรรม์ภายที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือตอนอายุ หกสิบสอง ปี มูลค่าปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาท ทุกท่านลองสังเกตได้นะคะว่าในส่วนของมูลค่าปัจจุบันนั้นจะมีการันตีอยู่ในช่วง สิบห้า ปีแบบนี้เป็นต้นค่ะ เราลองมาดูกันนะคะว่าเขาเก็บเงินสั้นๆเพียงแค่ ห้า ปี และรับเงินบำนาญยาวๆกว่า ยี่สิบหก ปี ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โดยรวมแล้วนะคะ ผลประโยชน์ทั้งหมดจะอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะคะ และเก็บเงินสั้นๆ ห้า ปี โดยเงินของเขาเองอยู่แค่ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ เมื่อเทียบกับผลประโยชน์ที่ได้รับแล้ว จะเห็นว่าส่วนต่างผลประโยชน์ที่ได้เพิ่มเติมมามากถึง สอง ล้านกว่าบาททีเดียวค่ะ ถ้าเราคิดเป็น ไอ อาร์ นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝากค่ะ จะคิดอยู่ที่ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเยอะมากๆทีเดียวนะคะ ถ้าวันนี้เราต้องการจะวางแผนเพื่อชีวิตหลังเกษียณเนี่ย แนทเชื่อว่าทุกๆท่านค่ะ จะต้องเลือกในการที่จะเก็บเงินในแต่ละที่นะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บเงินที่ไหน เงินตรงนั้นนะคะ ต้องสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มากที่สุด และแผนตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูเงื่อนไขการรับประกันกันสักนิดนึงนะคะสำหรับเงื่อนไขการรับประกันค่ะ ของ ซัมซุง บำนาญแบบสั้น เรามี สอง แผนนะคะ ตัว หกสิบ เอ แปดสิบห้าทับห้า และ หกสิบห้า เอ เก้าสิบทับห้า ค่ะ อายุรับประกันจะรับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว หกสิบ เอ แปดสิบห้าทับห้า จะรับถึงอายุ ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า เอ เก้าสิบทับห้า จะรับถึงอายุ หกสิบ ปีค่ะ เงินเอาประกันขั้นต่ำจะเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสน เท่านั้นนะคะ หมายความว่าเราขยายกลุ่มลูกค้าที่ทำได้มากขึ้นค่ะ และสามารถเลือกชำระค่าเบี้ยนะคะ เป็นแบบรายงวดได้ค่ะ รายเดือน สาม เดือน หก เดือน หรือรายปีก็ได้ และของเรานะคะก็ยังสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะเราก็ยังมีการเรียกได้ว่ายกเว้นการชำระเบี้ยประกันภัยหรือ ดับเบิลยู พี ฟรีให้อีกด้วยนะคะ ต่อรายชีวิตสูงสุดถึง สี่ ล้านเลยทีเดียวค่ะนะคะ แผนตัวนี้สามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมได้ทุกแบบนะคะ ที่อนุญาตให้เพิ่มเติมได้นะคะ ทั้งนี้ก็ลดหย่อนภาษีได้ตามเงื่อนไขของสรรพากรอีกด้วยค่ะ